ครับสวัสดีเพื่อนๆ ที่ติดตามทาง YouTube วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ วันที่31นะครับ วันอาทิตย์ที่31มกราครับ สิ้นเดือนของ มกรา ปี64พอดีครับ นี้วันอาทิตย์ก็เลยมีเวลา ที่ จะได้ออกเลาะ แถวๆบ้านเนี่ยครับ จะได้ออกเลาะแถวๆบ้านวันนี้ไม่ได้เลาะไกลเท่าไหร่มากมายก็ว่าไกลไหมมันก็ไกลอะครับแต่ก็อยู่ในเขตที่เราสามารถไปได้ครับ เราจะไปไหนนั้นก็ คอยติดตามชม กัน ต่อไปว่าผมจะไปที่ไหน ครับ วันนี้จะพาไปดูสิ่ง แปลกคือสิ่งมันพูดง่ายว่าเป็นที่สวยครับเป็นสวยเป็น คล้ายว่าแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ที่เพิ่งจะสร้างหรือว่าสร้างเสร็จหรือยังนะแต่ก็เสร็จไปบางส่วนแล้ว แล้วก็เป็น สิ่งที่สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพให้เพื่อนๆติดตามให้ชมกันทาง YouTube เพื่อนๆติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นที่ไหน วันนี้เราเหมือนเดิมครับ ใช้ไม้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับไม้กันสั่นเดี๋ยวแบตจะไม่พอครับเพราะว่าเราจะไปใช้ที่จุดหมายปลายทางข้างหน้า เราก็เลยใช้ ไม้ตัวนี้ไปก่อนชั่วคราวครับอยู่ในรถ ไม้กันสั่นเราจะไปใช้ที่จุดหมายปลายทางข้างหน้าครับ เหมือนเดิมครับ ไปกับโชเฟอร์รูปหล่อคนเดิม วันหยุด ว่างเว้นวันหยุดครับ เปิดหูเปิดตาหน่อย ครับพอเปิดหูเปิดตาหน่อยครับเพราะว่าเปิดหูเปิดตาไกลก็ไม่ได้อยากจะไปให้ไกลกว่านี้ก็ไปไม่ได้อยากจะไปให้ สถานที่ใหม่ๆกว่านี้ก็ไปไม่ได้ครับ เพราะว่า นั่นแหละครับที่เพื่อนๆรู้กันอยู่อ่ะ โอ้ครับ ทางเส้นนี้เพิ่งทำใหม่ครับนี่ครับก่อสร้างไม่เสร็จครับ ภาพอาจจะเต้นกระดังหน่อยเพราะว่า มันเป็นทางก่อสร้างครับ ครับนี่ครับเข้าเส้นทางดีแล้วครับตอนนี้ ก็ครับก็เคยชม วันนี้บรรยากาศดีครับข้างนอก แดดดีครับ นี่ไหมถนนทำใหม่เส้นนี้ทำใหม่ครับทำเสร็จมาถึงแค่ตรงนี้แหละครับ ต่อไปก็กำลังจะทำอยู่ เส้นทางเส้นนี้ก็คือเส้นสายปราจีน จังหวัดปราจีนบุรี หรือแขวงปราจีนบุรีครับไปอำเภอยังอำเภอพนมสารคาม ทำเป็นถนน4 เลนครับ เสียงโทรศัพท์ดังปิ้งปิ้งปิ้งอยู่อีกเครื่อง ให้เพื่อนรีวิวเส้นทางให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เพราะว่า เรายังไม่ถึงจุดหมายให้ดูเส้นทางนี้เส้นทางก่อสร้างตรงนี้เป็นสะพานครับ รถมันจะโดดตรงนี้แหละครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญตาเลยครับตอนนี้ เอาไว้ถึงที่จุดหมายปลายทาง ผมก็จะ ให้เพื่อนๆ ชม สิ่งก่อสร้าง แปลกใหม่ ถามว่าแปลกใหม่ไหมมันก็แปลกใหม่สำหรับ เพราะพื้นที่นี้ครับเพราะผมเที่ยวจะไปเนี่ย มันแปลกใหม่ ที่มี เพื่อนทาง YouTube เขาแนะนำมา เขาติดตามมาเขาแนะนำมาว่าพี่ไปวัดนี้พี่ไปที่นี่ยัง ไปเที่ยวตรงนี้หรือยัง สิ่งก่อสร้างเขาสวยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมา ผมบอกว่ายังเลยบอกพี่ไปเก็บภาพดูดิสวยนะเขาว่า ถามว่าอยู่ไกลไหมก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ก็ ไปลองดู ว่าจะสวยจริงอย่างที่เขา โฆษณาให้เราอยากไปหรือเปล่า ลองติดตามดูครับว่าจะสวยอย่างที่เขาแนะนำเราไหม โอ้ครับ ก่อสร้างตลอดเส้นทางครับ เสร็จเป็นระยะระยะ งบดีก็เสร็จไวหน่อย งบไม่ดีก็เสร็จช้าหน่อย งบไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับ วันนี้ลืมบอกมาปากับโชเฟอร์รูปหล่อครับยังไม่เห็นคือบอกยังไม่เห็นหน้าคนพูดเลยไม่เป็นไรครับได้ดูไอ้หนุ่มๆตะวันตรงนี้ครับ ที่มากับโชเฟอร์รูปหล่อครับ นี่ครับแล้วเราเจอกันครับนี่วันนี้ก็ เห็นหน้ากันบ้างนิดหน่อยครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องไปสำหรับวันนี้แล้วก็ เดินทางไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่า ไปแบบนี้กลัวไหมถามว่าเราก็ป้องกันตัวเองนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม ไปสถานที่แบบนี้ เขาก็มีวัดอุณหภูมิมีอะไรหมดนะครับ ไปเก็บภาพสวยๆ สิ่งแปลกๆให้เพื่อนๆติดตามทาง YouTube ครับ ให้เพื่อนๆคอยชมกันว่า จะสวยอย่างที่เขาแนะนำเรามาหรือเปล่า นะครับ ดูเส้นทางครับนี่ครับเส้นทาง สายปราจีนครับที่เราจะเดินทางไปครับ ภาพอาจจะลายตาครับ เพราะว่า เราไม่ใช่ไม้กันสั่นครับ ไม้กันสั่นเรา เอาไว้ใช้ที่จุดหมายปลายทางที่จะเดินทางไปครับเพราะว่า ไม้กันสั่นนั้นมัน เดี๋ยวแบตจะหมดครับ นี่นะครับทำแล้วมันก็สวยอย่างเงี้ยครับเส้นทาง แต่ไม่รู้ว่าจะสวยได้นานแค่ไหนมันจะพังอีกหรือเปล่า ฝากเรื่องนิดนึงครับมีเพื่อนคอมเมนต์มาตรง มีเพื่อนคอมเมนต์มาตรงคลิปวิดีโอที่ไปเที่ยวเขาใหญ่อะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ยังคิดถึงนางเอกของเรา ก็คอมเมนต์มาที่ทางคลิปเที่ยวท่องที่ คลิปเที่ยวเขาใหญ่ครับ ที่มีนางเอกของเรายืนอยู่ตรงเขาใหญ่คันที่ขับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ยัง แสดงความ คิดถึง และก็ ยัง คิดถึงนางเอกของเราอยู่ก็ผมก็ขอขอบคุณครับ นางเอกของเรานั้นตอนนี้ก็ พูดง่ายๆว่าเขาก็ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วครับ ล้อด่านเปิดครับผมจะเดินทางไปที่บ้านของ นางเอกในคลิปครับคือสาวมั่น รอด่านเปิดครับ ผมไปแน่นอนครับ ผมก็ เพื่อนคงจะได้เห็นนะครับนะ ขอขอบคุณครับที่ ยังคอมเมนต์มายัง แสดงความอะไรมาก็ ผมในฐานะ เป็นแฟนก็ขอขอบคุณครับ เราจะลืมครับถึงจะนางเอกไม่มีก็ยังมีหนุ่มตะวันเลาะโขงครับ ยังพาเลาะเที่ยวเลาะชมไปต่างๆนานาอยู่ครับ เพราะมันยังไปไหนไกลไม่ได้ ถ้าไปไหนได้ไกลกว่านี้หรือมีโอกาส ก็อยากจะไปครับ ถ้าเป็นวันหยุดหรือมีเวลาครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เอาไว้ติดตาม ชมกันช็อตต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่า ระยะทางเหลืออีกไกลครับ เอาไว้ ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ผมจะเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนได้ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ